สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาผัดเผ็ดไก่เหนียวเนาะ มันก็สิสับ ผัดเป็นตอนนี้เด้ มันก็สิสับแบบอันต้มก่อน ต้มจักชั่วโมงก่อน เพราะมันเหนียวแฮงอะนะ เหนียวแฮงแฮงเลย ต้มเนาะ ประมาณชั่วโมงนึง มันสิมาผัดกันเนาะ อัปเดตเบี้ยบักเขือ เบี้ยบักพริกให้เบิ่งค่ะ ขึ้นหมดแล้ว เต็มเลย แต่เบี้ยบักหุ่งยังบ่ขึ้นเลย เก็บผักอัน แล้วก็สิพาไปเก็บใบบักกูดต่อ ใบบักกูดโป่งยอดขึ้นบักหลายเลยปะนะ เกษตร ต้องใบบักกูดใบใหญ่ๆ ก็สิผัดใส่หน่อไม้นำเนาะค่ะเนาะ หั่นหน่อไม้ ใส่พี่น้อง กระเทียมพริกแห้งบดใส่กันค่ะ ตั้งหม้อ ตั้งหม้อเลยค่ะ หม้อได้ที่แล้วค่ะ ใส่กระเทียม พริกแห้งบดลงไป เปิด อันนี้ก็เริ่มพี่น้อง มันสิเสียงดังไงเด้อนี่ มีคนเปิดเพราะเต็ม ไก่ที่ต้มไว้แล้วลงไปเลย หน่อไม้ลงไปพร้อมเลย ที่จริงอะ ของเราก็ใส่วุ้นเส้นนำเด้ แต่บ่มี บ่มีใส่หน่อไม้ โอเคแล้วล่ะ ปรุงน้ำมันหอย รสดี ใส่ออกนิดเดียว น้ำตาล อันนี้มันต้องหวานนะ ซีอิ๊วดำ บอกว่าเพื่อเป็นสี สดเลย สุกแล้วพี่น้อง ได้แล้ว ส่ำนี้สุกแล้ว มาพี่น้องมากินนำกันทีนี้ แซ่บๆ ค่ะ อบปีกไก่ค่ะ ผัดเส้น อบปีกไก่ผัดเส้นนะคะ ตอนแรก โอ้ อันนี้ส้มผัก ส้มผักไปมาให้ส้มผักอัน มีต้นกระเทียม ต้นกะหล่ำ แล้วเพิ่นก็ใส่อันตีนงัวว่าซั่น เพิ่นว่าคนลาวพาเฮ็ด เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิมาอบปีกไก่ก่อน เมนูมื้อนี้ เมนูตอนเย็นเนาะ ต่อจากเมนูตอนเที่ยง อบปีกไก่ แล้วก็จะผัดเส้น ผัดเส้นนี่คือแบบ ลูกสาวขอมาว่า มาหม้อ อัน ผัดเส้น เธออย่าบ่ต้องใส่ผักหยังเลยเด้อ มาหม้อ ห้ามบ่ให้มีผักเลย เอ้า บ่มีผักมันสิแซ่บบ่ลูก ก็สิจัดตามนางขอนั่นแหละ หมักก็คือเก่าล่ะพี่น้อง น้ำมันหอย น้ำมันหอย รสดี น้ำมันหอย รสดี แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทย น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ส่ำนี้ล่ะ บาดนี้ก็คุเล่คุเล่คุเล่อบเลย เดี๋ยวส้มผักใส่ในกล่อง ใส่แบบมัดถุงแบบนี้ละ มัดอย่างแบบมีรหัสอีกแล้ว ได้กินตั้งแต่อันนี้ ส้มผักคั่นใส่บักเขือคืนเนาะ แม่เฮ็ดให้กินเนาะ อันนี้ใส่ตีนหมู ผู้ใดละพาว่า บ่เคยกินจักเทื่อ แต่สิลองเบิ่งนี่ล่ะ มันสิแซ่บบ่ เทใส่อันกล่องไว้ มันจั่งอัน มันสิกินง่ายเนาะพี่น้อง ป๊าด บักหลาย นี่กระเทียมเป็นหัวนำตัวนี้ โอ้ย เต็มกล่องเลยค่ะนี่ แล้วสิมากินซอย แล้วซิมเบิ่งดู ตีนหมู โอ้ ตีนงัวก็ตีนหยังบ่ แซ่บ เปลี่ยน ที่แรกว่าสิผัดเส้น เปลี่ยนเป็นผัดข้าว เส้นบ่มี ก็สิเปลี่ยนเป็นผัดข้าว ตอกไข่ลงไปสี่หน่วยค่ะ ก็สิใส่แต่ไข่กับข้าวเด้อ เพราะว่าลูกสาวนางบ่ให้ใส่ผัก ขอแบบบ่มีผักเลยบ่หมอหมอค่ะ เราก็จัดไปนะคะ แบบไม่มีผักก็ไม่มีผักนะคะ ที่ตะไคร้กับอัน ข้าวก็สิเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อพี่น้อง ก็เฮ็ดหลายเฮ็ดข้าวกินสามคนไป อีกนิดนึง อาหารไทยเนี่ยคือขาดบ่ได้ น้ำมันหอย รสดี แค่นี้ล่ะ บ่ต้องใส่ซีอิ๊วดำ เพราะว่าข้าวมันก็เป็นข้าวดำอยู่แล้วนะ บ่จำเป็นต้องใส่ซีอิ๊ว ก็ได้แล้วค่ะ สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ พร้อมกินละ
Ooh, delicious.
กับข้าวพร้อม คนยังบ่พร้อม
That's easy. Oh.